สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง TaninS นะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการวิเคราะห์การแต่งตัวจากซีรีส์อีกแล้วนะครับซึ่งซีรีส์วันนี้นี่เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ผมชอบมากนะแล้วก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครได้ดูแล้วนะครับก็คือเรื่อง Squid Game นะก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาให้แล้วนะครับเอาจริงๆผมจะบอกว่ามันก็แอบมี spoil นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะครับ Squid Game เป็นซีรีส์ใน Netflix ที่สนุกมากแล้วก็ทำดีมาก production ดีมากการแต่งตัว costume ดีมากถ่ายดีมากนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูระวัง spoil นะครับ spoiler alert ไว้เลยนะครับว่าอาจจะมี spoil แล้วก็อาจจะทำให้เสียอรรถรสในการดูได้ รบกวนหยุดแล้วก็ไปชมก่อนนะแล้วค่อยมาดูอันนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชมแต่ว่าอยากดูอันนี้ก็ดูเลยแต่ว่าคุณอาจจะโดน spoil ได้นะครับอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าจะให้ผมเริ่มผมขอเริ่มที่ตัวพระเอกก่อนแล้วกันนะพระเอกจะเป็นคนที่แบบว่าชีวิตพังอ่ะแล้วก็แบบไม่มีตังค์นะครับแล้วก็ดิ้นรนสู้ชีวิตต้องไปเล่นพนันเพื่อที่จะให้ได้ตังค์มาใช้ชีวิตแล้วก็ซื้อของให้ลูกอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามาวิเคราะห์ที่การแต่งตัวนะทุกคนอ่ะลองดูฉากนี้ฉากนี้จะเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยกินข้าวอยู่ที่บ้านสังเกตได้เลยคือมอซอมากแล้วก็แบบเสื้อยืดก็คือขาดอ่ะคือเกาหลีอ่ะผมต้องบอกก่อนว่า production เขา costume เขาอ่ะคือเหมือนกับคิดรอบด้านอ่ะคิดรอบคอบว่าเออต้องทำยังไงให้ตัวละครเนี้ยดูแบบมีปัญหาทางการเงินจริงๆอะไรเงี้ยเนี่ยดูเสื้อยืดลุคนี้ก็คือแบบคอนี่ก็คือขาดเหมือนแบบใส่จนมันซอมซ่อจนมันเหมือนมีหนูแทะก็คือตามขอบตามตะเข็บก็คือเป็นรูๆเริ่มเป็นรูแล้วแสดงให้เห็นถึงฐานะการเงินที่ไม่ค่อยดีนะครับลุคแรกผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจต่อไปนะครับเริ่มมาเป็นแบบว่าลุคที่แบบต้องออกไปแบบหาเงิน <laughs> คือออกไปเล่นพนันอะไรเงี้ยแล้วก็มากดตังอะไรเงี้ยนะครับผมชอบลุคนี้ของพระเอกเป็นพิเศษนะก็คือเรื่องของการใช้สีเรื่องของการใช้วัสดุแล้วก็เรื่องของการ matching ต่างๆนะคือลุคนี้เนี่ยคือวัสดุของหมวกหรือของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ามันมีการ fading fading ก็คือเหมือนกับการใช้ไประยะหนึ่งแล้วมันมีการสีตกนั่นเองทุกคนอย่างหมวกเนี้ยก็คือสังเกตได้ถึงการแบบสีตกก็คือเหมือนเขาก็จะสื่อว่าพระเอกเนี่ยใช้อันเนี้ยไม่เปลี่ยนหรือว่าใช้มาเป็นระยะเวลานานทำให้มันดูเก่าทำให้มันดูแบบซอมซ่อทำให้มันดูแบบเซอร์เซอร์นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งตัวที่มันดูแบบเซอร์เซอร์หน่อยหรือว่าดูแบบมีการใช้งานของวัสดุที่มันผ่านกาลเวลามานานเนี่ยทุกคนลองเลือกผ้าที่มันมีลักษณะของการ fade อย่างนี้ก็ได้นะทุกคนอันเนี้ยหมวกอ่ะก็จะเป็นสีออกเทาๆเนี่ยคล้ายๆที่ผมใส่แล้วมันก็จะน่าจะเป็นผ้า cotton แหละเป็นผ้าฝ้ายที่แบบมีการใช้งานแล้วมันก็มีเรื่องของการ fading ก็คือเรื่องของสีที่มันไม่เท่ากันนะในตัวเนื้อผ้าเสื้อแจ็คเก็ตนะลุคนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลยมันเป็นสีแบบออกเขียวๆนิดนึงอ่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าผ้าก็จะดูแบบยับยับเหมือนมีลินินผสมนะอันเนี้ยผมชอบมากเป็นพิเศษบวกกับเสื้อด้านในที่เป็นเหมือนเสื้อยืดที่สี fade fade อีกเหมือนกันแล้วก็เสื้อมันจะออกมีความแบบน้ำตาลชมพูตุ่นๆเล็กๆอยู่ข้างในมีของความที่แบบตะเข็บขอบเนี่ยมันจะมีสีแบบอ่อนๆตัดกันนิดนึงทำให้มันดูแบบมันดูเก่านะรวมไปถึงกางเกงยีนที่พระเอกใส่สีเทาอ่อน fade fade เหมือนกันนะเออผมรู้สึกว่าลุคนี้มันมันลงตัว ด้วยสีตุ่นๆ สี fade fade แล้วก็สีที่ทำให้ดูเก่ารวมถึงการใส่หมวกรองเท้าผ้าใบของพระเอกเนี่ยชุดเนี้ยคือชุดเก่งของเขาในซีรีส์นี้ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมนะทุกคน และที่เด่นอีกอย่างหนึ่งของพระเอกชุดนี้ก็คือแจ็คเก็ตที่พระเอกใส่นะคือปกแจ็คเก็ตเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง ซึ่งผมอะชอบแนวนี้อยู่แล้วก็คือเป็นแบบอย่างเงี้ยแสดงถึงสไตล์ที่มันคลาสสิกนะทุกคนค่อนข้างกว้างแล้วก็อันนี้เป็น notch lapel ปกติก็คือปกจะเป็นปกแจ็คเก็ตแบบปกติทั่วไปที่เห็นได้เยอะๆในท้องตลาดนะครับพอปกมันกว้างมันแสดงถึงความคลาสสิกแล้วมันก็แสดงถึงความชิลด้วยประมาณหนึ่งนะเป็นสไตล์คล้ายๆพวกสูทอิตาเลียนหรือแจ็คเก็ตอิตาเลียนประมาณนี้นะครับที่ชอบมากก็คือสีนะสีผมรู้สึกว่ามันไปกับกางเกงยีนสีเทา fade fade เทาอ่อน fade fade อันนี้ได้ดีนะครับถัดมานะพระเอกก่อนที่จะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยเขาจะมีอีกลุคหนึ่งก็คือเป็นลุคที่เขาเปลี่ยนจากแจ็คเก็ตตัวเก่งเขาเนี่ยมาเป็นแจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งที่เป็น bomber jacket นะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบสีเบจนะครับแล้วก็เป็นสีอ่อนๆคล้ายๆเหมือนกันเลยสไตล์แบบ fade fade เดียวกัน bomber jacket เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำจากผ้าไนลอนทุกคนเพื่อให้มันรู้สึกแบบรู้สึกลำลอง ส่วนใหญ่คนจะใช้เหมือนขับมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบใส่แนวนี้กันนะครับอีก detail หนึ่งที่น่าสนใจนะทุกคนผมขอย้อนกลับไปลุคเมื่อกี้นะรูปที่เห็นพระเอกคุยมือถืออยู่แล้วก็เห็นเป็นกระดุมแจ็คเก็ตอะถ้าเกิดว่าเราดูคร่าวๆนะเราดูแบบผ่านๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สังเกตแต่ว่าผมเห็นว่ากระดุมแจ็คเก็ตมันถอดได้ทุกคนจริงๆอันเนี้ยมันค่อนข้างเป็น detail ที่ผมไม่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในแจ็คเก็ตตัวนี้คือมันเป็น detail ของแจ็คเก็ตสั่งตัดพอสั่งตัดเนี่ยแขนมันจะพอดีแล้วเราจะสามารถถอดกระดุมเม็ดนี้ได้มันเป็น detail งานมือด้วยนะรังดุมเขาทำมือหรือไม่ก็รังดุมแบบเจาะมาแล้วนะครับเป็นแขนที่พอดีแล้วก็จะสามารถถอดกระดุมอันนี้ได้อันนี้แอบเห็นก็เลยเล่าให้ฟังสนุกๆนะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือการ matching สไตล์นาฬิกาเนี่ยนาฬิกาเนี่ยพระเอกเป็นคนสไตล์ดีนะผมชอบสไตล์พระเอกลุคนี้นะนาฬิกาสายหนังสีน้ำตาลแล้วก็หน้าปัดทองอ่ะทุกคนจริงๆแล้วเป็นเลขโรมันด้วยนะผมว่าคลาสสิกมากนะอันนี้เป็นลุคการแต่งตัวของพระเอกนะครับจริงๆแล้วผมแอบชอบการ matching สีคือเหมือนมีการเล่นสีเรื่องนี้เขาจะเน้นสีชมพูสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็เป็นสีโทนแบบตุ่นๆอย่างนี้นะครับผมชอบมากนะครับอันนี้ก็คือเป็นพระเอกก่อนเล่นเกมต่อไปนะครับจะเป็นเพื่อนพระเอกนะครับที่ค่อนข้างมีฐานะนะเขาก็จะใส่สูททุกคนเนี่ยก็คือคนที่คุยอยู่กับพระเอกในลุคที่สองของพระเอกเมื่อกี้ที่ผมพูดไปค่อนข้างมีฐานะแล้วก็ชีวิตพังนะครับก็คือคนนี้เขาก็จะแสดงเหมือนแบบคนที่แบบเอ้ยอยู่ในวงการแบบทำงานด้านการเงินด้านแบงก์หรืออะไรเงี้ยจะใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ใส่สูทสีเทานะสูทสีเทาเนี่ยมันแสดงถึงความเรียบร้อยนะถ้าหลักๆถ้าใครจะเริ่มมีสูทเนี่ยผมก็แนะนำสูทสีน้ำเงินหรือสูทสีเทาอยู่แล้วเพราะว่าแสดงถึงความเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้แบบเรียบร้อยจนเกินไปถึงขั้นแบบสีดำอะไรเงี้ยเราก็ยังใส่ในชีวิตประจำวันได้อยู่นะครับสีเทาเป็นอีกหนึ่งสีที่จริงๆแล้วผมชอบถ้าเกิดว่าเป็นสูทเนี่ยซึ่งอันเนี้ยเป็นสูทสีเทาคือไม่ได้อ่อนแล้วก็ไม่ได้เข้มเกินไปสูทสีเทากลางๆแล้วมีลายทางด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง detail นะครับของตัวเพื่อนพระเอกนะครับคนนี้สูทที่เขาใส่เนี่ยถ้าเกิดว่ามองลึกลงไปอีกในเรื่องของปกนะอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า peak lapel นะครับหรือว่าปกที่ตัวตรงนี้เนี่ยมันจะ ยื่นขึ้นมา มีลักษณะที่มันแหลมยื่นขึ้นมาเลยตัวที่เขาเรียกว่า gorge line ตรงนี้ขึ้นมานะครับเขาจะเรียกว่า peak lapel นะทุกคน เป็น detail เล็กๆ น้อยๆนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราชอบดูซีรีส์หรือเราดูอะไรเงี้ยเราดูพวก detail พวกนี้ผสมไป มันก็จะได้อรรถรสมากขึ้นนะทุกคน ส่วนเสื้อเชิ้ตนะ ผมเห็นว่าเสื้อเชิ้ตอันนี้มันเป็นตัวที่เขาเรียกว่ามันไม่มีสาบทุกคน สาบเสื้อตรงกลางเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสาบแล้วมันมาชนตรงนี้เลยเนี่ยแบบเรียบไปจนถึงสุดขอบเสื้อเชิ้ตตรงนี้เลยเนี่ยก็จะให้ความเรียบร้อยที่มันมากขึ้น อันนี้ก็แสดงถึงความเรียบร้อยของอาชีพการงานที่เพื่อนพระเอกคนนี้เนี่ยเขาประกอบอาชีพอยู่ อาชีพที่แบบเอ้ยต้องแต่งตัวเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลานะใส่สูททุกวันอะไรประมาณนี้ส่วนคนที่สามนะครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าแอบ spoil นิดนึงเพราะว่าตอนเริ่มเนี่ยทุกคนอาจจะไม่รู้กงยูมาแสดงด้วยนะครับเรื่องนี้กงยูเนี่ยมาในชุดสูทที่แบบเนี้ยบเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าไปทางคลาสสิกมากจะออกเป็นแนวแบบ slim แบบเท่ๆนะครับกงยูเนี่ยจะเป็นเสื้อเชิ้ตปกเล็กแต่ว่าไทเนี่ยทุกคนสังเกตดูว่าแอบเบี้ยวนิดๆแต่ว่ามันคือความตั้งใจทุกคน ผมต้องบอกก่อนว่าการผูกไทแบบนี้ถ้าเกิดว่าให้ผมมองตอนนี้นะผมคิดว่ามันเป็นแบบ four in hand นะครับ four in hand มันจะเป็นการผูกไทแบบที่วนรอบเดียว แล้วก็เทคนิคของมันเนี่ยก็คือมันจะไม่ได้สมมาตรมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใครบางคนเห็นแบบเอ้ยเราผูกไทแบบเรียบร้อยจ๋าๆหรือว่าสไตล์อังกฤษเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบสมมาตรเลย แล้วก็หนาๆหน่อย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสไตล์ที่แบบคนเกาหลีหรือว่าเป็นสไตล์แบบอิตาเลียนเนี่ยเขาจะฮิตกันก็คือมันจะดูไม่ได้เรียบร้อยมาก มันจะดูเหมือนแบบแอบขบถนิดๆอ่ะแอบไม่ต้องเป๊ะมาก คือมันเป็นการผูกไทแบบที่แบบเบี้ยวนิดนึงแสดงถึงความแบบขี้เล่นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครอยากลองผูกก็ลองไป search กันได้นะครับ หรือว่าดูในคลิปช่องผมก็ได้ มีการสอนผูกไทสไตล์เนี้ยไว้แล้วนะครับ คลิป four in hand อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบขี้เล่นขี้เล่นไม่ได้แบบว่าเรียบร้อยจ๋านะครับ แต่ว่าพอชุดมันดูเรียบร้อยเนี่ยมันก็ดูเรียบร้อย แต่ว่ามีผสมความที่แบบไม่ได้เป๊ะเวอร์มาก มีความขี้เล่นมีความสนุกนิดนึงนะครับ เป็นทางเลือกให้ทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองผูกลองไปผูกกันได้นะ แต่ว่าสูทของกงยูเนี่ยเนียบมากเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นปกแบบ point collar ทุกคน เสื้อเชิ้ตปก point collar ก็คือไม่ได้เป็นปกป้านนะเป็นปกแบบลงมานิดนึง สังเกตว่าปกไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นแนวแบบปกติไม่ได้พิเศษหวือหวา หรือว่าไม่ได้มี detail ที่มันแบบค่อนข้างไปทางคลาสสิก menswear มาก พอกงยูใส่อะไรออกมาก็ดูเท่ดูหล่อไปซะหมดนะทุกคน อันนี้เป็นสูทสีเทาคล้ายๆกับเพื่อนพระเอกก็คือเทากลางๆนะ แล้วเขาก็ผูกเนคไทสีเทา ผมรู้สึกว่าคลาสสิกแล้วก็รอดในทุกสถานการณ์นะทุกคน สูทเทา ไทเทา เชิ้ตขาว เท่มาก ยิ่งเป็นกงยูใส่ก็คือไม่รู้จะชมว่าเท่ยังไงอ่ะ คือหล่อมากๆอ่ะอ่ะส่วนต่อไปนะครับเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับชื่อคังแซบยอกนะครับเป็นช็อตที่เขาไปหาน้องเขา ผมว่าลุคเนี้ยคล้ายๆพระเอกก็คือเสื้อยืดเสื้อคลุมแล้วก็กางเกงยีนที่แบบเซอร์ๆแต่ว่าเสื้อคลุมตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเสื้อคลุมสปอร์ตที่เป็นเหมือนแจ็คเก็ตแบบกีฬาอะไรเงี้ยนะครับทำมาจากผ้าไนลอน เสื้อไนลอนแจ็คเก็ตเนี้ยมันจะดังในช่วงประมาณปี แปด ดสิบ หรือ เก้าสิบ นะครับ กึ่งๆว่าเป็น track suit ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นในชุดที่มันเป็น iconic ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เป็น track suit สีเขียว ก็แสดงถึงความวินเทจประมาณหนึ่งตัว character ตัวนี้ผมก็ชอบเป็นพิเศษนะแบบผู้หญิงที่แบบเซอร์เซอร์สามารถใส่ออกมาแล้วแบบสะท้อนความแบบมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่เหมือนกันนะครับ ทุกคนในเรื่องนี้มีปัญหาทางด้านการเงินนะทุกคนต่อด้วยลุคที่ สอง ก็เนี่ยทุกคนเห็นเนี่ยเขาใส่เสื้อยืดตัวหลวมๆใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวหลวมๆแจ็คเก็ตไนลอนนะครับเริ่มมีเรื่องของสีสันเหมือนกันก็คือถ้าเกิดว่าให้พูดเรื่องสีก็คือสีเขียวสีน้ำเงิน ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาใช้เยอะมากในซีรีส์เรื่องนี้นะครับอ่ะต่อไปสีเขียวสีน้ำเงินอีกแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นตัวของคนที่เป็นแขกปากีนะครับมีเขียวน้ำเงินอีกแล้วคล้ายๆกับผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับเป็นแจ็คเก็ตไนลอนที่เป็นผ้ายับยับผ้าแบบดูเก่าๆแบบเนี้ยเหมือนกัน อันนี้อาจจะไม่ได้เขียวมากจะเป็นเขียวตุ่นๆกับน้ำเงินนะครับที่สังเกตได้เห็นได้ในรูปนี้รูปที่ สอง ของคนที่เป็นแขกคนนี้นะครับเขาจะใส่เสื้อโปโลข้างในแล้วก็เป็นแจ็คเก็ตไนลอนข้างนอกนะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินอีกแล้วข้างในเป็นสีเขียวเข้มเป็นสีเขียวมะกอกนะครับแล้วก็ข้างนอกก็เป็นสีเทากับสีน้ำเงิน คนต่อไปนะครับตัวของคุณลุงคุณลุงก็จะเป็นแจ็คเก็ตที่คล้ายๆกับแจ็คเก็ตคลุมที่เป็นผ้าแบบผ้าไม่ได้เรียบร้อยมากเป็นเหมือนผ้า cotton fade fade เหมือนกึ่งกึ่งแบบลำลองนิดๆนะครับอันนี้ถ้าเราดู detail นะเราจะเห็น detail ที่มันพาดผ่านตามแจ็คเก็ตแล้วก็คุณลุงเนี่ยใส่ประมาณแบบ oversize หน่อยนะครับก็ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็อาจจะแบบในยุคเขานะทรง oversize ก็คือแบบเอ้ยเท่เป็นแบบทรงหลวมๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็แสดงถึงวัยด้วยแสดงถึงการนำมาใช้ในยุคนี้ ถ้าเกิดว่าเราอยากใส่เสื้อ oversize เนี่ยก็ใส่ออกมาแล้วก็จะแบบเท่นะผมชอบนะเสื้อ oversize เรื่องนี้ผมบอกแล้วใช้สีเขียวสีน้ำเงินสีเทาเยอะนะครับอันนี้ก็ลองดูกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นตรงกระดุมเนี่ยก็เหมือนเป็น detail ที่แบบซ่อนกระดุมด้วย ก็จะได้ให้ความที่แบบเหมือนมันเรียบร้อยขึ้น แต่ก็ไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับ เพราะว่าด้วยเนื้อผ้าที่เอามาใช้เป็นเหมือน fade fade หน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดก็คือกึ่งๆไปทางพวก military นะครับ ก็คือเหมือนกึ่งๆไปทางเสื้อทหารอะไรเงี้ยนิดหนึ่งได้ความ casual ประมาณหนึ่งเลยนะครับลุคนี้ อันนี้จะเริ่มเป็นชุดไอคอนของเรื่องนี้แหละก็คือเป็นชุดที่เขาเรียกว่าชุด track suit ทุกคน ชุด track suit มันคือเหมือนชุดแบบเสื้อผ้ากีฬานะทุกคนจริง ๆ แล้วประวัติของมันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ทุกคนมีมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามาเป็นที่รู้จักมากๆเนี่ยตอนที่ Adidas เขาเอามาทำเป็นชุดกีฬา Adidas เอามาทำเป็นครั้งแรกเนี่ยช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับหลังจากที่ Adidas เอามาทำในปี หกสิบ เนี่ยเขาก็เลยเอามาใช้ในเชิงอุตสาหกรรมการกีฬากันเยอะขึ้นนะครับด้วยเรื่องของชุดที่มันเป็นเหมือนเป็นชุดเป็นทั้งเสื้อทั้งกางเกงแล้วก็เป็นชุดเดียวกันไหล่เนี่ยเขาเรียกว่าไหล่แบบ raglan นะครับชิ้นไหล่เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นเสื้อยืดนะครับชิ้นแขนเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน ตรงไหล่กับตรงอกเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น raglan เนี่ยมันคือชิ้นไหล่กับชิ้นแขนเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วมันจะเห็นรอยตะเข็บตรงนี้ยาวลงไปนะครับทุกคนดูตามรูปที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าชิ้นไหล่กับชิ้นแขนเนี่ยลงไปเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นแถบสีขาวนะครับไหล่ของ raglan เนี่ยมันดียังไงนะครับเขาเนี่ยนำมาใช้ในเสื้อผ้ากีฬาหรือว่า track suit กันเยอะเนี่ยเพราะว่าพอเสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันทุกคน ตรงส่วนของไหล่กับส่วนของแขนเป็นชิ้นเดียวกัน มันทำให้มันขยับตัวได้ง่ายขึ้นครับอันเนี้ยมันเพิ่มอิสระทางการเคลื่อนไหว ด้านตรงไหล่และตรงอกนะครับทุกคนขยับได้ง่ายขึ้นเนี่ยเขาก็เลยนิยมมาใช้ในเรื่องของเสื้อผ้ากีฬากันมากขึ้น เพราะว่ามันต้องเกิดการขยับมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะเหมือนกันเพราะว่า Squid Game มันเหมือนเป็นการแข่งขัน มันเหมือนเป็นเชิงกีฬามันเหมือนการแข่งขันเอาตัวรอดอะไรเงี้ยนะครับเป็นการเชื่อมโยงมาถึงว่าทำไมเขาถึงเอามาใช้เป็นชุดในการแข่งขัน แล้วก็อยู่ในเกมที่มันต้องแบบออกกำลังกาย มันต้องวิ่ง มันต้องแบบเอาตัวรอด ตอนนี้ไหล่แบบ raglan นะครับถือว่าเอามาใช้กันเยอะมากๆนะครับในเรื่องของ track suit นะครับแล้วก็ detail ต่อไปนะครับในเรื่องของ track suit เนี่ยที่เราจะเห็นกันก็คือเป็นเรื่องของแถบด้านข้างนะครับเป็นแถบด้านข้างมาจนถึงไหล่แล้วก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือให้ความคล่องตัวในเรื่องของตัวไหล่ detail อีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้เนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของแขนจ้ำทุกคนแขนจ้ำขาจ้ำนะครับก็คือทำให้มันไม่กองแล้วก็เหมือนแบบวิ่งแล้วถ้าเกิดว่ากางเกงขากองเนี่ยก็จะอาจจะสะดุดกันได้นะครับแต่ว่าพอมันเป็นขาจ้ำเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความคล่องตัวนะครับทำให้เอ้ยเสื้อผ้าเนี่ยแขนมันไม่ลงมาปิดมือ หรือว่ามันไม่ลงไปปิดขาหรือว่าปิดส้นรองเท้าทำให้เวลาเดินเวลาวิ่งเนี่ยมันสะดุดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง detail ของ track suit นะส่วนเรื่องรองเท้าเนี่ยสมควรจะสังเกตเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยใส่รองเท้าสีขาวแบบ slip on ที่เป็นผ้าใบนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง detail เล็กๆน้อยๆที่แบบถ้าเกิดว่ารองเท้าสไตล์นี้เนี่ยมันก็จะแบบใส่เข้าออกถอดง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแถบที่มันเป็นยางยืดที่ทำให้กระชับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการผูกเชือกอะไรเงี้ยนะครับก็เลยคิดว่าเขาเน้นความคล่องตัวนะครับในเรื่องนี้แล้วก็การแข่งขันต่างๆ ต้องเน้นความคล่องตัว และถ้าเกิดว่าจะให้มองไปถึงเรื่องของเสื้อยืดเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นเสื้อยืดของคุณลุงในรูปนี้นะครับจะบอกว่ามันเห็นชัดมากว่าชิ้นไหล่กับชิ้นแขนเนี่ยมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับไอเสื้อยืดที่เป็นแขน raglan แบบนี้ที่คือแขนแบบเดียวกับเสื้อนอกนะครับเสื้อตัวแจ็คเก็ตก็คือทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเสื้อยืดแบบนี้เนี่ยเขาจะนิยมในฝั่งที่เป็นแบบเหมือนพวกกีฬาเบสบอลอะไรเงี้ยจะเห็นกันได้เยอะนะครับที่เป็นแขนคนละสีเป็นแขนที่เป็นไหล่ลาดลงแบบ raglan แบบนี้ก็คือเป็นเสื้อที่นิยมเอาไว้เล่นกีฬานะครับเบสบอลอย่างเงี้ยก็น่าจะขยับเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นเสื้อชุดไอคอนหรือว่าชุดเด่นของซีรีส์นี้เลยนะครับสีเขียวนะทุกคนอ่าเรามาดูชุดเด่นของทางฝั่งที่เป็นผู้คุมกันบ้างเป็นคนที่เรียกว่าเหมือนกึ่งกึ่งทหารนะในซีรีส์นี้ก็คือเป็นสีชมพูเขาเรียกว่าเหมือนเป็นชุดหมีถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า mechanic jumpsuit นะครับก็คือเป็นชุดเป็น jumpsuit แล้วก็เน้นพวกกระเป๋าซะเยอะจริงๆแล้วอ่ะผู้คุมเนี้ยกึ่งกึ่งคล้ายๆเป็นชุดที่เขาใช้ในกรมทหารหรือว่าเป็นทหารหรือว่าเน้นไปทาง utility wear หรือว่า work wear เนี่ยนะครับเขาจะเน้นกระเป๋าที่มีการใช้งานหรือว่ามีกระเป๋าเยอะหน่อยอันนี้เขาก็จะมีกระเป๋าที่อกมีกระเป๋าที่ขาหรือว่ามีกระเป๋าที่ข้อเท้าอะไรเงี้ยนะสังเกตได้ง่ายๆก็คือจะต้องมีพื้นที่ในการใส่ของหรือว่าเน้นเรื่องของการใช้งานเยอะแม้กระทั่งที่กระเป๋าเสื้อเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นตะขอเกี่ยวนะครับทุกคนก็เอาไว้เหมือนอาจจะเกี่ยวหรือว่าติดพวกแบบ GoPro นะบางคนก็คือมีใส่ GoPro ทับไปอันนี้ก็เรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับผมชอบชุดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ว่าสีชมพูเนี่ยตัดกับสีดำนะถุงมือดำรองเท้าดำเข็มขัดดำแล้วก็หน้ากากสีดำแล้วก็ชุดเป็นสีชมพูที่มีซิปตรงกลางเป็นสีดำเป็นยูนิฟอร์มที่แบบเท่แล้วสีก็แบบจี๊ดจ๊าดพอใส่ออกมาเป็นชุดเป็นทีมออกมาคือมันมันสวยมากๆอะทุกคนส่วนหน้ากากเนี่ยทุกคนสังเกตเห็นได้นะมันจะมีรูก็คือเหมือนเอาไว้ให้ระบายอากาศได้แล้วก็ตัวเนื้อผ้า ของชุดสีชมพูเองที่เป็นชุดหมีเนี่ยเน้นเรื่องของแบบมีรูให้ระบายอากาศได้อยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามองเข้าไปลึกใน detail ต่างๆแล้วนะครับผมก็ชอบชุดนี้เป็นพิเศษนะครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เขาใช้คู่สีนี้นะครับทุกคนสีเขียวของผู้เล่นสีชมพูของผู้คุมจริงๆแล้วอ่ะมันมี detail ลึกๆอยู่ก็คือมันเป็นเรื่องของการใช้สีที่มันเขาเรียกว่า complementary colors นะครับก็คือสีที่ตัดกันแล้วมันจะดูสวยสีที่เป็นคู่สีที่แบบส่งเสริมกันทุกคนลองเอาไป search ได้ว่า complementary color wheels นะครับทุกคนจะเห็นว่าสีเขียวกับสีชมพูเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกันแล้วมันจะขับสีกันแล้วมันจะทำให้เด่นมันเป็นคู่สีอีกหนึ่งคู่ที่ใช้แล้วสวยอะทุกคนเนี่ยเขาค่อนข้างคิดมารอบคอบแล้วก็ดูเรื่องของ complementary color wheels ด้วยนะครับรู้สึกว่าสีเขียวกับสีชมพูเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่สีที่เอามาใช้แล้วแบบ impact มากๆในซีรีส์เรื่องนี้นะผมรู้สึกว่าเขาคิดมาดีมากๆนะครับอ่ะอันนี้จบไปในเรื่องของชุดที่ค่อนข้างเป็น iconic ของเรื่องนะเป็นชุดสีชมพูชุดสีเขียวแล้วก็เป็นจัมป์สูทหรือ track suit หรือว่าเหตุผลว่าทำไมเขาต้องใช้ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับส่วนต่อไปเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จริงๆแล้วมีบทบาทค่อนข้างสำคัญนะเป็นตัว frontman นะครับหรือว่าเป็นตัวหัวหน้าหรือตัว boss นะครับในการแข่งขันนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นโทนดำโทนเทาเลยนะครับใส่ถุงมือใส่หน้ากากดำใส่รองเท้าดำแล้วก็ตัวชุดโค้ทที่เป็นเสื้อคลุมแล้วมี hood เนี่ยเป็นสีเทานะถ้าเกิดว่าให้ผมพูดใน detail ต่างๆของตัวเสื้อผ้าผมคิดว่ามันเป็นแบบที่คล้ายๆที่เขาเรียกว่า parka ทุกคนคือเราจะเห็นเสื้อสไตล์ประมาณนี้เป็นพวกเสื้อหนาวที่เป็นแบบบุบุบวมบวมแล้วก็มี hood แต่ว่าอันเนี้ยเขาเอามาทำให้มันเป็นแนวที่มันเป็นโค้ทแล้วก็ดูเรียบร้อยอย่างรูปนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นโค้ทสูทยาวๆที่เป็นผ้าสีดำนะครับผมรู้สึกว่าเขาเอามาผสมกันก็คือเอามาทำให้มันเป็นเหมือนลำลองประมาณนึงแหละมี hood ประมาณนึงแหละแต่อยากได้ความเรียบหรูได้ความที่เป็นแบบเป็นโค้ทก็เลยออกมาเป็นสไตล์คล้ายๆรูปนี้ก็คือเป็น parka hood ที่เป็นผ้าเหมือนผ้าโค้ทผ้าสูทนะทุกคนก็เลยออกมาเป็นชุดยูนิฟอร์มของตัวที่เป็น frontman ตัวนี้นะครับมีการซ่อนกระดุมมีการปิดคอให้มันมิดชิดเพื่อแบบให้มันดูแบบลึกลับขึ้นมาอีกประมาณนึงเลยแบบไม่เห็นว่าข้างในคือใครแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง detail ของตัว frontman ส่วนสุดท้ายอันนี้คือ spoil หนักเลยนะทุกคนอันนี้เป็นชุดที่อยู่ตอนท้ายเรื่องแหละก็คือเป็นชุดทักซิโดทักซิโดเนี่ยก็คือเนียบมากๆนะทุกคนชุดทักซิโดเนี่ยเขาไว้ใช้ในงานพวกงานกินเลี้ยงที่มันแบบเรียบร้อยมากๆหรือว่าเป็นโค้ทที่เขาเรียกว่า black tie นะทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยทักซิโดเนี่ยตัวปกนะครับจะต้องเป็นคนละวัสดุกับตัวเสื้ออ่ามันควรจะต้องเป็น silk ผ้าไหมหรือว่าเป็นผ้าซาตินนะครับแต่ว่าเรื่องสีเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่เราอาจจะเห็นทักซิโดมีสีดำตรงปกเนี่ยจะเป็นดำเงาๆหรือว่าจะเห็นเป็นสีน้ำเงินแล้วตรงปกเนี่ยเป็นสีดำเงาๆอะไรเงี้ยก็จะมีแล้วก็เรื่องของปกเนี่ยปกมันจะเรียกว่า shawl collar ทุกคนซึ่ง shawl collar เนี่ยมันคือปกโค้งทุกคนปกโค้งปกมนนะครับแต่ว่าในทักซิโดเนี่ยมันก็ยังสามารถเป็นปกแบบปกสูทแจ็คเก็ตธรรมดาแบบนี้ได้ด้วยหรือว่าจะเป็นปกแบบ peak lapel ที่เป็นตรงเนี้ยแหลมขึ้นมาเหมือนในสูทของตัวเพื่อนพระเอกตัวนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาใช้ปกแบบ shawl collar นะครับหรือว่าเป็นปกโค้งปกมนนะครับอันนี้ก็จะได้ ความที่เป็นแบบ elegance หรือว่าความเรียบหรูมากขึ้นไปอีกขั้นนะครับแล้วก็เสื้อเชิ้ตนะครับในชุดทักซิโดเนี่ยเสื้อเชิ้ตมันจะต้องเป็นทักซิโดเชิ้ตซึ่งมันจะมีลักษณะที่เนี่ยเป็นหมุดสีเงินนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราติดกระดุมสูทเข้าไปแล้วตรงกลางพื้นที่ส่วนที่ยังเห็นอยู่เนี่ยมันจะมีลักษณะของที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นระบายนะครับเป็นระบายเป็นเส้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 นลงมานะครับอันนี้ก็เป็น detail ของเสื้อทักซิโดส่วนปกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปกแบบ wing collar ทุกคนซึ่งปกแบบ wing collar เนี่ยก็คือเหมือนกับจะโชว์เนื้อคอทุกคนพอผูกโบไทไปแล้วเราจะเห็นเป็นเส้นสีดำหูกระต่ายสีดำนะครับจะมีปกลงมาปิดตรงนี้นิดเดียวนะครับซึ่งอันเนี้ยเราเห็นความไม่เท่ากันของสองข้างซึ่งเป็นหูกระต่ายแบบน่าจะผูกเองนะครับไม่ได้เป็นหูกระต่ายแบบสำเร็จรูปที่มันแบบสองข้างซ้ายขวาเท่ากันอันเนี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆวิธีการผูกไทของกงยูตอนแรกที่ผมพูดอะแหละก็คือมันแสดงถึงความแบบไม่ต้องเนี้ยบไม่ต้องเป๊ะมากแล้วมันก็มีความแบบความไม่ perfect อยู่ในนั้นทำให้มันดูแบบดูเท่ดูแบบดูขี้เล่นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็น detail ของชุดทักซิโดส่วนรองเท้าก็คือเป็นรองเท้าหนังสีดำอยู่แล้วทุกคนใส่รองเท้าหนังสีดำแต่อันนี้จะแอบแบบแฟชั่นเล็กๆนะไม่ใส่ถุงเท้าเห็นเนื้อตะตุ่มอยู่นิดหน่อยนะครับของแต่ละคนพอออกมาในหนังก็คือแบบเรียบร้อยแล้วเป๊ะและชุดเนี้ยก็คือแบบเรียบหรูมากทุกคนแต่ว่าเสื้อของของเพื่อนพระเอกหรือว่าของแม้กระทั่งพระเอกเองบางทีตัวกระดุมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นหมุดเงินมากขนาดนั้นอาจจะเป็นกระดุมที่เป็นแบบกระดุมปกติก็ได้นะครับทักซิโดจริงๆมันแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการแต่งตัวในลุคที่เราจะเห็นหลักๆอยู่ในซีรีส์นะครับผมก็เอามาวิเคราะห์ให้ดูกันทั้งหมดนะผมรู้สึกว่าผมชอบซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ผมชอบเรื่องของการเลือกสีมีสีเทามีสีเขียวมีสีน้ำเงินแล้วก็เล่นของเรื่องของสีเขียวกับสีชมพูที่มันเป็นสี complementary กันหรือว่าเป็นสีที่มันขับกันแล้วก็ออกมาสวยนะครับเข้าใจว่าเขาก็เลือกแล้วก็คุมสีมาเป็นอย่างดีในซีรีส์ให้มันเป็นโทนของซีรีส์แล้วก็ทำให้บางชุดเนี่ยสมมุติว่ามีสีแดงหรือว่ามีสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยหลุดออกมาหรือว่าเป็นสีแบบฟ้าอ่อนๆมันก็คงจะหลุดธีมนะเพราะฉะนั้นเขาก็คงต้องคุมประมาณหนึ่งในการเลือกสีหรือว่าเลือกชุดที่จะเอามาใช้ในซีรีส์ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาคิดรอบคอบแล้วก็ทำมาเป็นอย่างดีแล้วก็สีออกมาก็คือสีสวยแล้วก็ตามที่เขาตั้งใจแล้วก็คุมไว้แล้วก็พวกเรื่องของชุดแล้วก็วัตถุประสงค์ต่างๆพวกชุด track suit ชุดหมีต่างๆก็ค่อนข้างที่จะเข้าประเด็นหรือว่าหาจุดเชื่อมโยงได้ดีตรงที่ว่าเออเอามาใช้ในเรื่องของเหมือนการแข่งขันหรือว่าเป็นกีฬาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าหลังๆที่เราเห็นชุด track suit เนี่ยเขาก็เอามาใช้ในเรื่องของเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกใส่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็คือทำให้ทั้งโลกเนี่ยรู้จักมากขึ้นในเรื่องของวัตถุประสงค์จริงๆของมันที่แบบไหล่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วก็เอามาใช้ในในเรื่องของการกีฬานะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์การแต่งตัวคร่าวๆนะครับหรืออาจจะลึกประมาณนึงเลยก็ทำให้ทุกคนดูกันนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งมุมหนึ่งที่อยากให้มาดูเรื่องของการแต่งกายของซีรีส์ต่างๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับหรือว่ามีซีรีส์เรื่องไหนอีกที่ชอบและอยากให้ผมทำวิเคราะห์การแต่งตัวเนี่ยจริงๆคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้ย้อนไปดูซีรีส์นี้อีกรอบก็ลองสังเกต detail ต่างๆ ที่ผมลองเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคน ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกัน แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ